วันนี้เราจะ มาทดลองทำเกี่ยวกับแป้งบ้าบิ่นคุณยายดีคุณตัวนี้นะครับแป้งคุณยายดี แป้งบ้าบิ่นคุณยายดีที่500 กรัมนะครับมีคนถามมาว่าแป้งตัวเนี้ยสามารถเอามาทำขนมเข่งได้ไหมนะครับแป้งบ้าบิ่นงั้นเดี๋ยวเรา มาลองดูกันนะครับว่ามันทำได้ไหมนะ ไงก็ลองดูนะครับ นี่ครับแป้งบ้าบิ่นยายดี500 กรัมนะครับฉีกเลย นี่ครับ แล้วก็เทลงไปเลยครับ นี่จะเป็นแป้งสูตรดั้งเดิมนะครับ นี่ฉีกง่ายนะครับ ฉีกได้เลย แล้วก็อันนี้มือล้างแล้วนะครับขออนุญาตใช้มือเลยนะ ค่อยๆเทน้ำลงนะครับเดี๋ยวยังไงน้ำจะ ลงให้ในสูตรอีกทีนึงนะครับ นี่ ขยำให้ น้ำกับแป้งละลายให้เข้ากันนะครับ นี่แป้งคุณยายดีไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วนะครับเติมให้แล้ว นี่ครับ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับแป้งเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแป้ง ขนมเข่ง แป้งเขาจะเหลวๆนะครับตักหยอดได้ นี่ครับ พักไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรามาหยอดใส่พิมพ์กันนะครับ พิมพ์นี้ผมใช้พิมพ์เป็นพิมพ์ขนมเค้กนะครับพิมพ์ขนมเข่ง หาไม่ได้นะครับนี่ครับหายากนิดนึง ใช้พิมพ์ขนมเค้กที่ใช้อบครับหรือนึ่งนะครับ ใช้น้ำมันทาก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะใช้ทัพพีนะครับตักใส่พิมพ์เลยนะจ๊ะ นี่ ตักใส่ไม่ต้องเต็มพิมพ์นะครับเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ จัดให้ดีนะครับ นี่ครับมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวไว้นึ่งรอบหน้านะครับ ใช้ไฟกลางนะครับไม่ต้องแรงมากนะไฟ ให้น้ำพอเดือดนะครับ นี่ครับ อันนั้นปิดฝาไว้นะครับ อย่าเปิดจนกว่าจะสุกนะครับนึ่งอยู่ประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับ ถ้ามีฝาแก้วก็จะดีนะครับก็จะได้เห็นชัดว่าขนมสุกหรือยังนะครับส่วนที่เหลือเราเก็บไว้ก่อนได้นะครับเดี๋ยวเราก็นึ่งอีกรอบนึงนะครับ นะ ดูสิว่าเขาจะเป็นยังไง โอ้ หน้าตาเริ่มดูดีไหมครับ น่าสุกก็นี่ อันนี้เป็นขนมเข่งที่ทำจากแป้งบ้าบิ่นคุณยายดีนะครับสูตรดั้งเดิมเป็นสีขาวนะขนมเข่งแบบนี้ ถ้าปกติเขาก็จะแต้มตรงกลางสีแดงนะครับอันนี้ผมไม่ได้แต้มนะผมแค่ทดลองให้ดูว่าขนมเข่งทำได้ไหมนะครับ นี่ ลักษณะช้อนเคาะนะครับช้อนแคะออก นี่ครับ เนื้อออกได้ปกตินะครับ นี่ครับเนื้อ ขนมเข่งก็จะเป็นแบบนี้เนื้อขนมเข่งเขาจะเป็นนี่นะยืดๆนะครับเย็นแล้ว ครับ มีความหวานนะครับมีความหอมของน้ำตาลนะครับมีความเหนียวของแป้ง ครับก็จะหวานเย็นเลยนะครับอันนี้เขาเรียกหวานเย็นเลยครับ อร่อยครับอร่อยใช้ได้แป้งบ้าบิ่นทำขนมเข่งได้ไหมทำได้นะครับทำได้อร่อยด้วย นี่ครับ มีลักษณะเนื้อเป็นแบบนี้เลย โอเคครับขอบคุณครับ